คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ใคร ที่อ่อนไหว เมื่อคิดถึงคุณมาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ บางคนอาจจะแบบ ถ้ามาดูช่องพี่ว่า อาจจะเห็นแบบพี่มุกใช้ไพ่เยอะมากหลากหลายมากใช่ <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้ ถ่ายลงแล้วแบบสับสับสับเหมือนช่องอื่นทั่วๆไปนะคะ แต่คนที่ติดตามพี่ก็ ทุกขอบคุณนะที่เข้าใจนะคะ เพราะว่าใช้ไพ่เยอะจริงๆคือใช้ทางทาโร่นะคะ Lenormand Kipper Oracle ต่างๆนานานะคะ Playing Cards นะคะไพ่ปอกมันดีคืนดี ก็ใช้ charm หรือลูกเต๋าอย่างเงี้ยทีเนี้ยบางคนเห็นแบบบางหลายช่องอะเนาะที่เขาแพนกล้องลงแล้วก็จะแบบ สับสับสับไปอันนั้นก็คือต่างคนต่างสไตล์อะไรเงี้ยนะคะแต่เป็นคนใช้ไพ่เยอะใช้ไพ่เปลืองนะคะเพราะว่า เกิดไม่ใช้ครบเดี๋ยวไพ่จะงอนโอเคปะ <laughs> แล้วก็คอนเซปต์ของดิฉันคือฉันย้ำเสมอเห็นหน้าดิฉันมากกว่าหน้าไพ่นะคะ เอามาเมาส์ ใครที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณ มาดูซิ เขาหมกมุ่นค่ะนะคะ obsession หมกมุ่น หมกมุ่นอะไร one หนึ่งนะคะเขาอาจจะหมกมุ่นกับในหัวค่ะ เขาอาจจะคิดเรื่องคุณอยู่คิดวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาบางคนก็คลั่งรักนะคะบางคนก็วันๆก็ส่องคุณเยอะเหมือนกันนะ นะคะ หรือสอง two อาจจะแบบ อาจจะหมกมุ่นกับบางสิ่งเช่นเวลาที่เขาทำอะไรสักอย่างแล้วโฟกัสกับมันมากๆเนี่ย อะอย่างเช่นเรื่องงานก็จมมันอยู่กับตรงนั้นแหละนะคะจนค่อนข้างแบบ หมกมุ่นพอสมควรเหมือนกันหมกมุ่นกับฉันเธออย่าไปหมกมุ่นกับงานได้ปะ <laughs> อะแล้วยังไงต่อนะคะ ใคร ที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ไอ้เรามันเป็นเซเลบอะเนาะไอ้เราเป็นเซเลบ เราก็ต้องโพสโซเชียลมีเดียงามๆใช่ปะ เพราะว่าเรามี FC ที่คอยบอกมองเราอยู่ ขอให้เป็น FC ก็พอนะ อ่ะ ใครที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณ นะคะ อันนี้อาจจะต้อง ปิดประมาณหนึ่งเนาะนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเย้ายวนพอสมควร แต่ไพ่เขาบอกว่า guilt guilt ที่แปลว่าผิดนะคะ เขาอาจจะเคยทำผิดนะคะ ไม่น่ารักกับคุณในความสัมพันธ์เนาะ หรือไม่ว่าจะตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี เขาอยากให้คุณอโหสิกรรมให้เขาด้วยเอามานะคะ คือเขารู้แหละนะคะ ว่าเขาเคยไม่น่ารักกับคุณ แล้วก็บางคนก็อาจจะยังแบบกลัวๆกล้าๆอยู่เหมือนกันนะคะ ในความที่ตัวเองเนี่ยไม่น่ารักนะคะ หรือสองถ้าไม่ได้มีอะไรกันเลยก็อาจจะเคยเจอความผิดพลาดนะคะ ในความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้ หรือกลัวที่จะทำผิดพลาดในความสัมพันธ์เนี่ยกับคุณนะคะ ใครที่อ่อนไหว เมื่อคิดถึงคุณ คุณเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายนี่ ในชีวิตเขานะคะ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เขาตามหา หรือขาดคุณไปเนี่ยชีวิตเขาอาจจะแบบว่าไม่สมบูรณ์เนาะคุณอาจจะเป็นคนที่มาเติมเต็มให้เขารู้สึกถึงความสุขอีกครั้ง missing แปลว่าขาดหาย นอกเหนือไปจากก็คือ มีคำว่าคิดถึงก็แน่นอนเมื่อขาดหายไปนะคะ ก็ย่อมคิดถึง คือบางคนน่ะแต่ก่อนก็อยู่ๆแหละนะคะ อยู่กันดีๆนี่แหละนะคะ ยังไม่ได้หายไปไหนวันหนึ่งคุณอาจจะหายไปจากชีวิตเขาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็รู้สึกถึงเขาว่าคิดถึงเนาะ ใครที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณ นะคะ missing ขาด ใครชอบใส่กางเกงยีนขาดขาดอย่างนี้ก็ได้เหรอ ใครเซิร์ฟ อ่ะเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือค่ะนะคะ หรือคุณกับเขานะคะอาจจะเคยมีเรื่องราวดีๆให้กันนะเหมือนเวลาแบบว่ามี story เรื่องราวดีๆนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะแล้วตอนนี้ยิ่งเขาหันไปทบทวนหรือไปดูรูปเดิมๆหรือเรื่องราวเดิมๆที่วนเข้ามาในหัวเนี่ยก็ยิ่งอาจจะนึกถึงหรือคิดถึงคุณแล้วก็ยิ่งมีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะแล้วก็ใครบางคนเนี่ยนะคะคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อ่านใจคนเก่งด้วยนะคะหรือเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะด้วยเช่นกันบางคนก็ชอบที่จะศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ใครที่อ่อนไหว เมื่อคิดถึงคุณนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้ค่ะ เขาอาจจะจมอยู่กับความคิดลบๆของตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เขาตระหนักรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนกันนะว่าต่อให้มันมีอุปสรรคหรือความท้าทายเนี่ยนะคะ เขาจะต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้ แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมีความเหงา อ้างว้าง แล้วเหว่ว้านะ นะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ แล้วมันก็อาจจะแบบมีอารมณ์ที่แบบอ่อนไหวใจวิววิวด้วย <laughs> นะคะ กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปเหมือนกัน อ้อ บางคนนะคะ อาจจะมี ไม่รู้คุณหรือเขาอะค่ะ อาจจะมีความยากหรืออุปสรรคบางอย่าง หรือปัญหาเรื่องของเงินนะคะ หรือความมั่นคงที่ตอนนี้อาจจะต้องไปจัดการเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลัวว่าชีวิตเนี่ยอาจจะไม่มั่นคงด้วยนะคะ ใครที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณนะคะ ตอนเนี้ยเขาอาจจะนะคะ คุณหรือเขาเนาะนะคะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะอยากเรียนรู้เรื่องราวของคุณว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ใครบางคนอาจกำลังศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆนะคะ และกำลังทุ่มเทกับมัน หรือแม้กระทั่งกำลังทุ่มเทในเรื่องของกิจการงานของตัวเองอยู่นะคะ บางคนวันๆก็มีสัมมนาหรือมีประชุมเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ ไม่ใช่น้อยเนาะนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ เขาเองก็อาจจะแบบอยากที่แบบพยายามเก็บเกี่ยวในเรื่องรายละเอียดของคุณอยู่นะคะ อยากเรียนรู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ และตอนนี้ถ้าใครบางคนเนี่ยนะคะกำลังศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ เช่นคุณนะคะกำลังแบบมีการขับเคลื่อนชีวิตในการที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเองเนี่ย มันยิ่งทำให้เขาเห็นมุมมองของคุณซึ่งน่าสนใจมากๆเลยสำหรับเขาใครที่อ่อนไหวเมื่อคิดถึงคุณ คนที่คุณเคยกอดเขาหรือเขาเคยกอดคุณ หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อบอุ่น อาจจะยังไม่ได้กอดกันก็ได้ แต่หากคือคำว่าอ้อมกอด อ้อมกอดมันจะต้องอุ่นใช่ปะนะคะ หรือตอนเนี้ยเขาอาจจะอยากมากอดคุณก็ได้นะ คุณกับเขาอาจจะเคยตกหลุมรักกันและกันนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเคยลูบผมคุณ หรือคุณเนี่ยเขาอาจจะเคยไปออกเดทด้วยกัน แล้วก็ไม่รู้มีใบไม้ร่วงลงบนผมคนบนผมคุณเขาจะหยิบมันออกให้อยากจะมาสบตาคุณด้วยแหละ นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยทำอะไรพิเศษพิเศษให้กัน คุณอาจจะเคยเขียนการ์ดหรือทำของขวัญอะไรดีๆให้กับเขานะคะ ซึ่งเขาไม่เคยได้รับจากใครเนาะนะคะ ลัคนาราศีนะอาจจะมีพฤษภนะคะธาตุดินนะคะ กันย์ธาตุดินนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ พิจิกธาตุน้ำแล้วก็กุมภ์นะคะธาตุลมนะคะ อาจจะเกิดวันอังคาร วันพุธนะคะ วันพฤหัส วันศุกร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีตัว C นะคะ ตัว K ตัว D ตัว M นะคะ ตัว V บางคนอาจจะเป็น X คนรักในอดีตก็ได้